เดี๋ยวจะพามาดูการทำงานในแต่ละวันนะ ช่วงเช้าก็ เราก็มาเดินดูแพะแกะน้อยก่อนนะ แกะน้อยมาดูเครื่องนมเนี่ย เครื่องชงนมนะ เป็นนมผง นมผงก็มาเช็คเครื่องว่ามันทำงานปกติไหมนะ ก็ ล้างตาม ล้างทำความสะอาดทุกรอบตอนเช้า ทุกตอนเช้านั่นแหละนะ แล้วก็เดินดูแพะแกะตัวไหนที่ ป้อนนมยังไม่หมดก็เอามาอุ่นนมแล้วก็ให้กิน ส่วนตัวไหนที่ป้อนเสร็จแล้วแล้วมันกินยังไม่เป็นก็จับนะ จับหัวเอามาใส่จุกนมแบบนี้นะ เพื่อให้มันดูดนมจากเครื่องที่มีสายยางต่อลงมานะ เครื่องก็เป็นเครื่อง มันจะเป็นเครื่องอัตโนมัติดอกนะ เครื่องอัตโนมัติ ที่ว่ามีทั้งน้ำอุ่นแล้วก็ เติมนมผงอัตโนมัติแล้วก็ชงเองปั่นเอง เสร็จแล้วก็เนี่ยมาดูให้อาหารไอ้ตัวนี้มันดื้อนะ ก็เลยเอาอาหารให้มันแล้วขังไว้ในกรงนะ มันดื้อมันชอบไล่กัดแกะนะ เขาก็เลยขังไว้ ก็ ให้อาหารเสร็จก็ให้น้ำช่วงเช้า ช่วงเช้าเราเติมน้ำให้เต็มนะเพราะอากาศมันร้อน อากาศร้อนก็คือ สัตว์เลี้ยงในฟาร์มเนี่ยก็จะได้มีน้ำกินมีข้าวกิน นะ อันนั้นก็เดิน ไปดูแกะตามคอกนะ จะมีคอกแกะแล้วก็มีม้าด้วยนะ ม้า2ตัว นี่คอกแกะนี่ ที่แพนกล้องให้ดูนี่คือแกะ เยอะพอสมควรอยู่ก็ประมาณสัก 200-300 ตัว อันนี้แกะที่ไม่สบายก็คัดออกมา อันนี้ก็เป็นฟาร์มม้านี่คอกม้าเห็นไหมก็ เราจะให้อาหารนะ ให้อาหาร หัวอาหาร1กำมือแล้วก็ใส่ไปในข้าว ฟางข้าว ก็มาเท นี่มาเทแบบนี้นะ หลังจากกำอาหารใส่ในถังข้าวแบบนี้แล้วถังฟางแล้ว ดังนั้นเนี่ยเราก็มา ให้อาหาร เรียกว่าอาหาร อันนี้อาหารน่าจะให้ตอนเช้าแล้วครับ หรือตอนเที่ยง ตอนเย็นเนี่ยผมดันเข้าอีกรอบหนึ่งนะ นี่มันกินหมดแล้วนะ จริงๆเราให้ตอนเช้าแล้วล่ะ อันนี้ผมมาถ่ายทำตอนเย็น นะ แล้วก็ดันเข้าดันให้มันกินเสร็จอาหารจนหมดแหละจนเกลี้ยงแหละนะ ดันเข้าไปเห็นไหมก็ใช้ มาตาเต้นะ มาตาเต้คือไม้กวาดนะ ไม้กวาดดันเข้าไป ก็พามาดูถ่ายทำได้ แป๊บเดียวนะครับ คือถ่าย ทำมือเดียวแล้วก็อีกมือนึงก็ดันอาหารก็ มันก็อาจจะได้ภาพไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ แต่ก็พอได้เห็นบรรยากาศภายในฟาร์มอยู่นะ นี่เป็นฟาร์มแกะนะก็ดันอาหารเข้าไป นี่ผมเดินดันอาหารอยู่นะนี่ เดินดันอาหารเข้าไปเรื่อยๆ เห็นไหม บาร์บีคิวแกะเนี่ยคืออร่อยนะสุดยอดมากเลยเคย กินตั้งแต่อยู่ แท็กแรกนะเขามีวันหยุดนะวันหยุดนักขัตฤกษ์ต่างเขาก็พาให้คนไทยเนี่ยไปย่างบาร์บีคิว ยิ่งซี่โครงแกะย่างนี่โอ้ยมันหอมอร่อยเลยบอกตรง มันจะหอมเครื่องเทศของบ้านเขาเครื่องปรุงนั่นแหละ ผสมหมักดีๆแล้วก็ย่างสุกๆโอ้ อร่อยแซ่บสุดยอดเลย ผมจัดมาแล้วนะ บาร์บีคิวเนื้อแกะ นี่แหละก็งาน ในแต่ละวัน ช่วงเช้า ก็เสร็จประมาณสัก 9:30 10 โมงนะแล้วค่อยออกไปต่องานข้างนอก นะดูลักษณะนี่เห็นไหม ฟาร์มก็ ฟาร์มกว้างอยู่นะแต่ว่าแพะประมาณ 200-300 ตัวนี่แหละ นะ รอบแรกนั้นเยอะอยู่หลายพันตัว นะนี่ก็ลักษณะนี้ก็เดิน มาเรื่อย โอ้ทำไมช่วงนี้มัน อ๋อเดินขึ้นตรงไหนเนี่ย มันอาจจะ กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่หรือสลับหัวมั้ง โอ้จังหวะนั้นเราน่าจะถือของถืออะไรอยู่